คลิปก็บ่ถือเฮ็ดเลี้ยวก็บ่เป็นจักว่าสิว่าจังได อันเพิ่นมาบอกแล้วก็ได้บาดนี้ ว่าแม่นจอมแพงลามาทำบุญอุทิศส่งตรงเข้ามาฮอดต่อนาที ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ เอ้ย เฮ็ดหยังการบ่รู้ เฮ็ดหยังบ่ถึงนี่กะ เฮาเฮาบอกไปแล้วเฮาตอบไปแล้วเราก็บ่เบิ่งนี่คำที่เฮาตอบนะ ก็บ่อ่านอีหลีเด้ข้ามเฮาไปแท้ๆเด้ เวลาซำนี้เฮาได้มาพ้อพบกันเนาะค่ะเนาะทุกคนก็มาให้กำลังใจกันกินน้ำก่อนเมีย รับโจงมาสันละวาเนาะ อยากหัวตัวเนาะเจ้าของเว้าบ่ถูกก็อยากหัวหัวความเจ้าของ มันบ่ถูกบ่ต้องก็บ่อยากเฮ็ด ไปนำเด้อพี่สอน เพิ่นก็ว่าเฮาเฮ็ดบ่ถูกเนาะ คุณ สมสมินไอดอนนะครับ คุณอ้อยตาแสงกำลังรับชมคุณพี่เวลาบอกว่าคุณอืมอืมอืมคุณโสภิต พุ่มจำปากำลังรับชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโสภิตสวัสดีเนาะค่ะเนาะคุณเพียงใจขอตัวไปความเราหันละเนาะเราไม่ได้เดินทางไปไหนแล้วว่ะ พี่สอน เพิ่นกันกับแม่นความเราล่ะระบบเพิ่นบ่ให้ล้อเลียน อาจจะคงจะได้ขึ้นประจำ อีกนายปานใดบุ อีกสองมื้อก็สิบ่ได้ขึ้นปต่อจ้าว่าซั่นพี่วิราชบอกว่า คุณโสภิตพุ่มจำปา สวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่ไก่สอนหงอนนท์โชคดีนะคะน้องสาวว่าซั่นพี่สอนว่าเนาะ โชคดีนะคะน้องสาว ว่าซั่นจ้าเป็นหยังกะลูกบ่เป็นหยัง ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ งานขาวดำธรรมดาละ มาไป คุณพี่ไก่สอนหงอนนท์กสวัสดีคุณแม่แสง คำมงคลค่ะ ถึงเวลากันนะพี่ คุณโสภิตก็สวัสดี จ้าคุณมิลาดว่าสันสมพิษก็สวัสดีคุณมิลาดได้จ้าคุณอืมอืมอืมคุณโสภิต พุ่มจำปากำลังรับชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณโสภิตสวัสดีน้องค่ะน้องคุณเพียงใจขอตัวไปคุณเพียงใจกา สวัสดีค่ะคุณ วิภาวันจันปุงปีวิลาศบอกว่าทำคลิปขึ้นอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนั่นแหละนะ เดินไปยืเออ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 น้อง ขอบคุณกันสุหมองสุบอนเนาะไปเมืองใดเฮาก็ขอบคุณ สาวนาจนจน จากเมืองสกลนคร ให้ พี่สอน ต้องสิให้บ่พี่แดงสวัสดีแม่กันบลาจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณอ้อยสวัสดีเนาะค่ะเนาะคุณ พี่สอนสวัสดีน้องตะคองจ้า คุณพี่สอนบอกว่าโชคดีนะคะคุณแสงจันทร์คุณพี่สอนก็บอกว่าโชคดีนะคะคุณแสงจันทร์สันวาเนาะ ยงยัง พี่สอน ต้องสิให้บ่พี่บอก มีหม่องใดเปลี่ยนแปลงบ่พี่ บอกมาแน่ เบิ่งให้แล้วก็บอกแน่ว่าเฮ็ดจังไดแก้เลยตอบเราไป <laughs> ทักทายเราไปซั่นเด้ แล้วตากค่ะ ไปวัดก็บ่ให้ถ่ายคลิปก็บ่แม่นถ่ายวิดีโอ น้องถ่ายวิดีโอเด้วัด คลิปเรียวเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ มันเฮ็ดมาก็ได้ สักอย่าง ถ้าเขามาคอมเมนต์เขาก็ได้เบิดทุกอย่างคนนั้นผู้เขามาก็ได้ผู้รับก็ได้ ตามที่เพิ่นบอกเขาเนาะ คุณอ้อยก็บอกว่าทักทายทุกคนจ้าว่าสันว่าขามเราไปได้จังใดสันนี้มาหาพี่สอนก่อนเนาะสิละอันอันเฮาจนอิดโอนคุณแม่ยำข้าวหมก คุณแม่โจข้าวปอนเพียงเจ้าจนใหญ่มาคุณแวง คุณแวงใจตาวงกำลังรับชมมาสันว่าเนาะ ลูกพี่คุณก็กำลังรับ คุณอ้อยก็ตอบกับคุณแม่พองใสสวัสดีค่ะแม่พองใสจ้าว่าสันคุณอ้อยว่า นกน้อยล่องลอยโผบินบินล่น จากออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเมียนที่ประคองคุณแม่ฟองใสเนาะคุณสำรองกำลังรับชมอาจารย์คุณประคองกระตอบกับ พองศาสตร์นี่ล่ะจะเป็นชื่ออย่างของเรากะเอื้อนไปตามเจ้าของอ่านได้นี่ล่ะ อ่านได้ซ้ำนี่น้องสมไม้ อันนี้สวัสดีค่ะน้องสมไม้สุชาติคงชัยภูมิ <coughs> สวัสดี <coughs> โอ้ยไอแล้วมัน ขอบคุณมากมาก กำลังใจกัน น้ำกันนี่แหละเอาก็ได้ ขอบคุณทุกท่าน ในหันไว้พระกันมาดูจินจิลาลำบอกแสดงแข้งคอยได้ว่าให้ ยายวันเพ็ญเราเรียกอยู่แล้วขำแล้วบ่ได้อ่านแล้วเราก็โซ่เฮาอยู่หั่นล่ะ ที่ที่เป็นร้องเพลงเล่นในชิปประสันพิสอน ร้องเพลงในชิปนะ คุณแสงจันทร์ขอตัวไปหาเพื่อนต่อนะคะประสันค่ะคุณแสงจันทร์ ขอบคุณน้องจากเคืองเดี๋ยวน้องพี่สอนน้องน้องสิให้บ่ ถึงฤดูฝนเลง มาให้กำลังใจกันคือเก่าตัวเอาเนาะแม่นบ่ ได้เวลาแล้วก็ได้เนาะ ว่าซั่นจ้าบ่เป็นหยังกะลูกบ่เป็นหยัง ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ งานขาวดำธรรมดาละ แต่แม่โสภิตลูกชายเราตี ลำน่ะพี่สอนเห็นบ่ลูกชายอันแท้ๆเราตีให้ลูก เป็นเล่นชิปน้ำกัน แม่นบ่ ว่าซั่นแล้วว่าคุณพี่สอนกสวัสดีน้องโสภิตจ้าว่าซั่น พี่สอนกสวัสดีน้องโสภิตนะคะเนาะพี่ไกสอน นกน้อยล่องลอยโผบินบินล่น จากเดียว บอกว่า ไม่ใช่เลียว นะเลี้ยวกับชิปทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่าน ในหันไว้พระกันมาดูจินจิลาลำบอกแสดงแข้งคอยเวลา ฝากฝัน ด้วยหวังอันยิ่งใหญ่ ให้ขยายเป็นข้อ ขอเป็นคำเฮ็ดง่ายง่ายดิเพียงใจก็ตอบกับพี่ไก่สอนสวัสดีคุณไก่สอนทักทายจ้ามาสั่นพี่ไก่สอนก็สวัสดีแม่สวัสดีค่ะน้องสุมาสุชาติคุณชัยภูมิ <coughs> สวัสดี <coughs> โอ้ยไอแล้วมันว่าน้องหญิงที่จริงไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธา อัน อันไปวัด ว่าสั่น ไปวัดกับบ่ให้เฮาทาย ว่าสั่นกับตู่พิกุลสวัสดีจ้าพี่กุลว่าสั่นนี่ปาวันก็ตอบกับพี่กุลนะจ๊ะเนาะ พ่อพี่กุลเสียแล้วเสียใจนำเด้อลูกเด้อเพิ่นบ่นี้ผู้ใดว่าจังไดเนาะเพิ่นก็บ่เตียนจากอันเด้ล่ะพี่สวัสดีแม่พองใสด้วยค่ะว่าซั่นคุณเพียงใจพลเยี่ยมสิขอแต่งเป็นเอาบทสนอสนอ ฟังแล้วเสียงยังแววและติดหูน้องอยู่เสียงยังแววก็ติดหูน้องอยู่วันที่บอกให้หูเป็นมันน้องเสียน้ำเด้อน้องเด้อ ผ่านแล้วบัด